สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ วันนี้จะพากลับมาชมบรรยากาศของคอร์ส CAP หรือ Creative Art Program ขึ้นที่โรงเรียนครูตู่กันค่ะสำหรับคราวนี้ค่ะ ป่านจะพามาชมบรรยากาศของกลุ่มเด็กที่โตขึ้นเป็นช่วงอายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีค่ะ ลองดูกันค่ะว่าจะมีความแตกต่างหรือมีความน่าสนใจเพิ่มเติมในมุมไหนค่ะสำหรับคอร์ส CAP นี้ค่ะ เป็นคอร์สที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนหรือน้องๆที่มีความสนใจทางด้านศิลปะอยู่แล้ว รวมไปถึงทุกๆคนที่ต้องการตามหาตัวตนหรือลองดูว่าเรามีความชอบทางด้านศิลปะการใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ความพิเศษของคอร์สนี้นอกจากเราจะมาทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเล็กๆแล้ว เรายังใช้หลักสูตรเนื้อหาจากทางโรงเรียน อิสกา International School of Creative Art จากทางประเทศอังกฤษค่ะ เราจะมีการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเล็ก และรวมไปถึงการได้คุยกับติวเตอร์จากทางประเทศอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับในคอร์สนี้นอกจากน้องๆจะได้เรียนพื้นฐานของงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการลงสีหรือการฝึกทำเทคนิคต่างๆของงาน Painting หรือ Drawing ก็ตามที น้องจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ส่วนตัวลงไปในผลงานในแต่ละเนื้อหาหรือหัวข้อที่ถูกกำหนดขึ้นมาในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่มีความสนใจผู้ปกครองคนไหนที่รู้สึกว่าอยากจะให้น้องๆทุกคนได้ฝึกตามหาตัวเองหรือเอาความคิดสร้างสรรค์มาขยายให้มันเกิดผลประโยชน์สำหรับตัวน้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝากติดตามและหรือติดต่อกับทางศูนย์ครูตู่หรือ APSthai ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เผื่อมีโอกาสได้เจอกันค่ะ